สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แนวรุกสุดคึกคักรังนิกยันคาวานี่พร้อมอยู่ในทัพแมนยูฉะแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมซัดเรือใบ ราล์ฟ รังนิกนะครับนายใหญ่เลือดดอยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยคดีเอดินสันคาวานี่สามารถกลับมาลงซ้อมได้แล้วหลังพลาดช่วยทีมเกือบเดือนเลยนะครับเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บคนขาหนีบ เชื่อนักเตะจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมในเกมปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ราล์ฟ รังนิกนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังเอดินสันคาวานี่กองหน้ามากประสบการณ์มีลุ้นหายจากอาการบาดเจ็บมาช่วยทัพปีศาจแดงในการทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นัดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนี้ โดยหัวหอกวัย 35 ปีครับไม่ได้ลงสนามกับต้นสังกัดนับตั้งแต่แมตช์ที่เสมอกับเบอร์ลี่ 1-1 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่คนขาหนีบส่งผลให้หมดสิทธิ์ช่วยทีม 5 เกมติดต่อกันช่วงที่ผ่านมาแมนยูต้องพบกับความยากลำบากในการจบสกอร์นับตั้งแต่ที่พวกเขาไม่มีเอดินสันคาวานี่อย่างไรก็ตามดูเหมือนณตอนนี้จะมีข่าวดีเพราะราล์ฟ รังนิกเปิดใจว่ามีความเป็นไปได้ที่เอลมาทาดอร์จะสามารถลงช่วยทีมได้ในเกมเอติฮัดสเตเดียม เขากลับมาลงฝึกซ้อมได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้และวันนี้เขาก็ลงฝึกซ้อมเป็นครั้งที่ 2 ร่วมกับทีมการเห็นแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีดังนั้นผมคิดว่าอย่างน้อยเขาน่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังในวันอาทิตย์นี้นอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็ยังมี 2-3 คำถามที่ต้องลุ้นสำหรับผู้เล่นบางคนแต่เราจะต้องรอคอยและดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์แต่เอดินสันคาวานี่ผมคาดการณ์ว่าตอนนี้เขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมของเราอย่างแน่นอนนายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย กุนซือผู้นำเทรนด์เป๊ปอวยรังนิกบิดาแห่ง Gegenpressing ของแท้ อวยก่อนเกม ราล์ฟ รังนิกเจ้านายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถึงกับตัวลอยอีกครั้งล่าสุดเป๊ป กูเดล่ากุนซือจอมอวยแห่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกคนที่ยกให้ราล์ฟ รังนิกเป็นบิดาแห่ง Gegenpressing แถมเป็นผู้นำเทรนด์การเล่นแปลกใหม่เข้าสู่พรีเมียร์ลีก เป๊ป กูเดล่านะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นบิดาแห่ง Gegenpressing และถือเป็นผู้นำสไตล์การเล่นแปลกใหม่เข้าสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตอนนี้หลายสโมสรเริ่มทำตาม รังนิกนะครับเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงแบบชั่วคราวแค่จบฤดูกาลนี้ทันที่โอเล กุนนาร์ โซชาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อนและสามารถพาทีมทำผลงานได้ดีด้วยสถิติแพ้แค่หนเดียวจากการลงสนามเกมลีก 13 นัดชนะ 7 เสมอ 5 และปัจจุบันแมนเชสเตอร์รั้งอันดับที่ 4 ในตารางคะแนนศึกพรีเมียร์ลีก ถึงแม้ไม่เคยดวลกึ๋นกันแบบโดยตรงมาก่อนแต่เป๊ป กูเดล่าก็มองว่ากุนซือเลือดเบียร์ในวัย 63 ปีเป็นโค้ชที่มีแท็กติกที่ไม่ธรรมดาโดยที่แมนเชสเตอร์จะเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมทำศึกซูเปอร์ดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนี้ ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าไอเดียการเล่นแบบรังนิกได้กลายเป็นลักษณะนิสัยในศึกพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วหลายๆทีมอยากเล่นในแนวทางแบบนั้นรังนิกคือบิดาแห่ง Gegenpressing ที่เน้นการเล่นตรงกลางเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้รวดเร็ว เราได้เห็นการเล่นแบบนี้จากลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันและตอนนี้ก็อาจจะได้เห็นในยุคของลีดยูไนเต็ดในยุคของเจสซี่มาร์ชขณะที่เชลซีของโทมัสทูเคิลก็มีให้เห็นแต่พวกเขาก็เน้นเล่นทางด้านกว้างที่ใช้ฟูลแบ็กหลายสโมสรในอังกฤษเลยซึ่งก็มีประมาณ5หรือ6สโมสรที่เล่นแบบนี้ผลงานของเขาที่เยอรมนีเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเขาได้วางรากฐานทั้งที่อาบาเลซิกในออสเตรียกับเรดบูลซัลซ์บวร์กและนิวยอร์กนั่นก็คือทีมนิวยอร์กเรดบูลทุกทีมเหล่านี้ต่างมีปรัชญาการเล่นแบบเดียวกันตอนนี้เข้ามาที่นี่เพื่อวางระบบดังกล่าวซึ่งคุณก็คงได้เห็นกันบ้างแล้วยอดกุนซือชาวสเปนในวัย51ปีกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ แมนยูเชลซีเตรียมพร้อมดีแคนไลท์ลั่นอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เร็วที่สุด ผีสิงอยากกระพริบตาดีแคนไลท์นะครับมิดฟิลด์เลือดผู้ดีของแมนแฮมยูไนเต็ดประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนแล้วอยากมีโอกาสได้สัมผัสเกมลูกหนังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เร็วที่สุดเพราะเชื่อมั่นศักยภาพของตนสามารถค้าแข้งในระดับนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ ดีแคนไรท์นะครับกองกลางฟอร์มฮอตของเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรดังศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับหัวใจปรารถนาที่อยากจะมีโอกาสสัมผัสเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มิดฟิลด์ในวัย 23 ปีนะครับช่วยให้ทีมขุนค้อนมีลุ้นคว้าท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมโดยปัจจุบันครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 5 มี 45 แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 4 เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้น สำหรับตอนนี้เหลือการแข่งขันในลีกเพียง 11 แมตช์เท่านั้นครับและพวกเขาก็ห้ามทำแต้มหลุดมือโดยเด็ดขาดโดยดีแคนไรซ์ซึ่งตกเป็นเป้าหมายสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีซึ่งคาดการณ์กันว่าค่าตัวประมาณ100ล้านปอนด์ราว 4,400 ล้านบาทเปิดใจนะครับว่าอยากจะมีโอกาสได้สัมผัสเกมฟุตบอลถ้วยใบโตสุดของยุโรปมาก ผมอยากมีโอกาสได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นแต่นี่สำหรับนักเตะคนหนุ่มทุกคนด้วยเราเกือบที่จะทำได้กับเวสต์แฮมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังแต่เราก็เต็มไปด้วยแรงกระตุ้นเราจะพยายามกันอย่างเต็มที่กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ของผมและหวังว่าวันหนึ่งผมจะได้มีโอกาสลงเล่นและทำผลงานให้ดีที่สุดมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นหนึ่งในผู้เล่นชั้นนำของโลกผมเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้นดังนั้นผมยังหนุ่มแน่นในแง่ของศักยภาพและแนวทางการเล่นผมมีฟอร์มที่คงเส้นคงวาผมมองเห็นตัวเองในฐานะนักเตะที่มั่นคงและมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและสามารถเล่นได้ทุกระดับกองกลางฟอร์มฮอตของทีมชาติอังกฤษระบุทิ้งท้าย รังนิกโอเคถ้าบอสใหม่ปีศาจแดงคือเทนฮาก สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มดำเนินการคัดสรรผู้จะเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมแบบฟูลไทม์ตั้งแต่ซีซั่น 2022-2023 โดยชื่อของเอริกเทนฮากเทรนเนอร์ของอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมคนปัจจุบันคือเต็งฮามเพราะฟุตบอลสไตล์จัดจ้านแถมได้รับการหนุนจากรักษาการเจ้านายใหญ่อย่างราล์ฟ รังนิกนะครับรายงานจาก 90 มินิทนะครับรายงานมาว่ารังนิกที่ปัจจุบันรับตำแหน่งรักษาการผู้จัดการทีมปีศาจแดงจากนั้นพอจบฤดูกาลเจ้าตัวจะผันตัวเองไปเป็นที่ปรึกษาภายใต้ข้อผูกมัดอีก2 ปีนั่นเท่ากับว่าจากนี้ทั้งเรื่องตั้งกุนซือเพื่อปั้นโปรเจกต์ระยะยาวหรือแนวทางการเสริมทัพต้องมีความคิดเห็นของนักยุทธศาสตร์ในวัย 63 ปีด้วยเป็นลำดับแรกก่อนที่จะส่งต่อถึงจอห์นเมอร์ทัพผู้อำนวยการฟุตบอลและ CEO คนใหม่ริชาร์ด อาร์โนลด์ ซึ่งหากเอาแค่แคนดิเดตเด่นๆนะครับ3คนก็ได้แก่เอริกเทนฮาก มาริโช โปปิชโน และคาร์โล อันเชลอตติซึ่งทางรังนิกก็เชียร์บอสของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมากที่สุดเพราะวัยวุฒิเหมาะสมในวัย 52 ปีทำฟุตบอลเกมบุกไม่เคอะเขินในการมอบโอกาสแก่ดาวรุ่งบุคลิกห้าวหาญไม่แย้งให้กับแข้งดังที่มีประสบการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขามีความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จจึงเชื่อว่าเทนฮากนั่นแหละน่าจะตอบโจทย์กับยูไนเต็ดอย่างไรก็ดีนะครับเพดดี้พาวเวอร์บอลรับพนันเจ้าดังของไอร์แลนด์ก็เปิดราคาให้เทนฮากเป็นเต็ง2เรทราคาอยู่ที่9-4แทง4จะ9ไม่รวมทุน ซึ่งเป็นรองมาริโชโปเปชโนนะครับเต็ง1นะฮะอยู่ที่ราคา1-1นะครับแทง1จ่าย1ไม่รวมทุนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประจำรอบเช้าวันที่5 มีนาคมนะครับ